ที่ตบมือต้อนรับเนี่ยหมายความว่าทราบว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นอดีตสะใภ้อุบลหรือเปล่าคะ แต่อนาคตก็น่าสนใจนะคะเพราะว่ามีจังหวัดสาขาใหม่ไปแล้วจังหวัดอำนาจเจริญ เอ๊ะแต่ก็น่าสนใจกลับมาที่อุบลเพราะรู้สึกว่าท่านผู้ว่านี่ยังว่างอยู่ คือถ้าท่านไม่ว่างวันนี้ท่านมางานเราไม่ได้หรอกค่ะแสดงว่าตอนนี้ท่านว่างอยู่ดูความมหัศจรรย์ของคนไทยจากพวกเราทีมแซวชุดใหญ่ที่มาพบพี่น้องชาวอุบลที่นี่นะคะ
นานๆมาอุบลที ลงที่สนามบินก็ประทับใจ โอ้โหสนามบินอุบลเดี๋ยวนี้ international สนามบินนานาชาติแต่มีเครื่องบินลงวันละเที่ยวเดียว เมืองไทยเนี่ยนะฮะมหัศจรรย์ซะไม่มีเนี่ยหมายความว่ามันมีเรื่องแปลกๆหลายสิ่งหลายอย่างอย่างขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เรารณรงค์มากที่สุดกลับกลายเป็นสิ่งที่เรามีมากที่สุด ตัวอย่างเช่น เรารณรงค์เรื่องไม่ให้มีโสเภณี แล้วถามว่าเมืองไทยนี้เป็นดินแดนอะไรลองแมนมันบอกเป็นดินแดนของโสเภณีซะนี่อย่างนี้นะครับ เราห้ามสูบบุหรี่ ท่านทั้งหลายเห็นไหมครับที่นั่งอยู่ที่นี่มีใครสูบบุหรี่บ้างครับ มีไหมฮะ มีกรุณายกมือหน่อยครับใครที่เป็นขี้ยาเหมือนผมเนี่ย ยกมือหน่อยครับ ไม่มีใครกล้ายกเพราะอะไรครับเดี๋ยวนี้คนสูบบุหรี่นี่ขาดความมั่นใจในการสูบไปแย่แล้ว เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนนี่ต้องดูนะฮะป้ายห้ามสูบบุหรี่เขตปลอดบุหรี่บางป้ายเขียนน่าเกลียดมากระวังคนสูบบุหรี่ มาเล่นเอาไอ้คนสูบบุหรี่นี่แทบแย่นะครับแต่โทษทีนะครับ บุหรี่นอกเนี่ยวางขายเต็มทั่วไปหมดเลยมีมากกว่าป้ายห้ามสูบบุหรี่ไอ้อย่างนี้เนี่ยไม่หัดไม่มหัศจรรย์ตอนนี้แล้วจะมหัศจรรย์ตอนไหน นะท่านทั้งหลายลองดูครับ เมืองไทยเกลียดอะไรมากที่สุด เกลียดที่สุดก็คือการคอร์รัปชัน รัฐบาลบุฟเฟ่คาบิเนตเนี่ยโดนรสชรวบไปเลย แล้วก็ถามว่าบ้านเมืองไหนที่รู้สึกว่ากลิ่นไอคอร์รัปชันมากที่สุด ก็แผ่นดินไทยเนี่ยแหละครับ ระฆังวันนี้ทำไมมันดูเบาๆเหมือนกับเกรงใจคนอุบล นะแล้วก็วันนี้อาจจะประมาทนะครับนะเมื่อกี้เห็นพูดอะไรต่างๆอย่าเชื่ออะไรมากนะครับท่านผู้ว่าครับผมขอไว้เลยไปไหนก็อย่างนี้นะครับผมอายถ้าไม่มี ไปไหนนี่ผมจะทนไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ยขนมานี่แม่ไม้ทั้งนั้น ไปไหนนี่จีบเขาไปทั่ว ที่คนมาด้วยเราไม่ดูบ้างละอืมโอ้โทษโทษโทษนะมันมันเป็นมันเป็นความรู้สึกลึกๆภายในนะฮะที่มันจะต้องเอามาเปิดเผยกันนะครับ
ท่านอาจารย์สุขุมท่านได้กรุณาขึ้นมาบอกว่านั่งเครื่องบินมาลงที่อุบลแล้วแหม international มีแค่เที่ยวเดียวเท่านั้นเอง เคยไปอย่างนี้หลายที่ และบางที่จัดงานเนี่ยทำเราเสียวไส้ เพราะอะไรทราบไหมครับ พอก่อนจะไปนี่โทรศัพท์มาบอกที่บ้านผมฮัลโหลได้รับตั๋วหรือยังคะ อ๋อได้รับแล้วครับขอบคุณมากเลยครับเออไม่ทราบผมไปกับใครครับเนี่ยอ่ะ อันนี้เราแยกให้ไปคนละลำนะคะ เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นจะได้มีคนเหลือไปแซวาทีให้เราบ้าง ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวเลยครับเรื่องเครื่องบินตกอ่ะ คือผมเชื่อว่าเครื่องบินตกเนี่ยมันไม่มีคำว่าเคล็ดขัดยอก มันไม่ลงมาโอ้โหปวดหลังอ่ะมันมันไม่มีมันเก็บใส่ถุงอย่างเดียวเลยครับนะ ไม่กลัวอะไรกันนักกันหนาแล้วก็แค่เก็บใส่ถุงมาเท่านั้นแหละ
ฟังมาตั้งแต่ต้นก็ทำท่าจะลงนรกไปก่อนแล้วนะคะกับเครื่องบินเที่ยวมหัศจรรย์ของคุณจตุพลนั่นไม่มีการบริการชนิดเคล็ดขัดยอกเลยอย่างดีก็เก็บใส่ถุง คุณพูดไม่นึกถึงขากลับบ้างเลยนะคุณจตุพล ฮะ เราต้องกลับเที่ยวเดียวกันแล้วมันก็มีเที่ยวเดียวที่เราจะต้องกลับด้วย
คำว่ามหัศจรรย์ตามพจนานุกรมนั้นแปลว่าแปลกประหลาดมากน่าพิศวงมากยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเลยค่ะอย่างเช่นคุณกรรณิกาธรรมเกศรเป็นผู้หญิงที่สวยก็สวยเก่งก็เก่งสมบัติก็เยอะถึงแม้ว่าส่วนสูงจะน้อยไปนิดนึงแต่อย่างอื่นไม่ได้น้อยตาม อย่างอื่นที่ว่าก็คือสติปัญญาความสามารถแล้วทำไม ยังอยู่เดียวเปลวเอกามันช่างเป็นเรื่องแปลกประหลาดน่าพิศวงจริงไหมคะท่านผู้ว่าคุณไมตรีชัยกูล เรื่องน่ามหัศจรรย์นะคะ เป็นเรื่องของเมืองไทยเราที่สำคัญที่สุดคือเรื่องครอบครัวมันน่ามหัศจรรย์ไหมล่ะคะอาจารย์สุขุมเนี่ยตอนนี้เป็นนักพูดเดินสายไปพูดทั่วประเทศแทบไม่ได้อยู่บ้านอยู่ช่องแต่ครอบครัวปกติสุขน่ามหัศจรรย์จริงๆเพราะดิฉัน ทราบมาเลยค่ะก่อนอาจารย์สุขุมจะออกไปพูดที่ไหนนะคะท่านจะเตรียมดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็เริ่มสวดเลยค่ะบทสวดท่านมีดังนี้นะคะ ข้าขอประนดน้อมสักการภรรยาผู้เบิกบาน ผู้ก่อเกิดมีศักดิ์มีสี โปรดปล่อยให้ข้าไปพูดดีๆอย่าตา ราวี ข้านี้จะนำเงินกลับมาถวาย โอ้โห บทมหัศจรรย์นี้ดิฉันไม่หวงนะคะชาวอุบลผู้ชายนำไปใช้เถอะค่ะแล้วท่านจะไปไหนไปได้โลดนะคะ อาจารย์สุขุมพูดถึงสนามบินนานาชาติอุบลทำไมทำไมดูแค่สนามบินของอย่างอื่นดีๆของอุบลมีเยอะท่านดูบนเวทีสิ บนโต๊ะอาจารย์ผานิช หม้อดินเผา บนโต๊ะดิฉันไหดินเผา คนที่วางนี่เก่งมากเลยมหัศจรรย์ในความคิดรูปร่างดิฉันยังไงก็วางตามนั้น พอมาดูหน้าอาจารย์สุรวงศ์ที่หน้าอาจารย์สุรวงศ์ กระติบเล็กๆ แม่ มันช่างมหัศจรรย์จริงอุบลเมืองนี้นะคะแจ๋วจริงๆแถมอาจารย์สุขุมมาบอกว่าวันนี้เนี่ยขนแม่ไม้มาเยอะ ท่านผู้ว่าคะขอเรียนท่านผู้ว่าด้วยความปรารถนาดีว่าท่านจะชิงดำ ซึ่งมีเจ็ดแต้มหรือจะชิงน้ำเงิน ซึ่งมีห้าแต้ม รีบตัดสินใจซะนะคะ
ต้องขอพูดถึงท่านผู้ดำเนินรายการก่อน มาถึงก็มาบอกว่าท่านผู้ว่ายังว่างอยู่นี่รู้ไม่จริงค่ะนะเพราะว่าดิฉันจองแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะเมื่อคืนดันฝันค่ะ ฝันว่าเหาะข้ามภูเขาสามลูก แล้วไปไม่พ้นค่ะ พอมันก็เลยมานึกถึงเออใช่แล้วเลยเอ๊ะภูเขาสามลูกคงหมายถึงหนึ่งภูเขากันนิกา สองภูเขาพะเยา สามภูเขาเพนพัก ไม่ทางนั้น แต่อย่าหวังเลยดูไซส์ซะก่อน แค่เอามือซ้ายปัดทีเดียวก็คอหักหมดแล้ว แล้วอาจารย์สุขุมก็บอกว่าเมืองไทยเนี่ยนะกำลังรณรงค์เรื่องโสเภณี ไปรณรงค์ทำไมเพราะในเมื่อตราบใดที่บรรดาโอ snakehead ทั้งหลายนี่แหละ นะคะไปต่างจังหวัดจะต้องถามหาอะไรฮะ เด็กๆมีไหมใช่ไหม เออและเด็กโสเภณีเด็กจะหายไปไหนไม่เห็นมีใครถามเลยนี่แก่ๆขาวๆอ้วนๆมีมั่งไหม เออ แหม เราจะได้มีหวังกับเขามั่ง ไม่มีเลยไม่เคยถามอย่างนี้เลยนะฮะ ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงนยามบุญมีหมูหมามาเป็นคนยามบุญหล่นคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์ซะไม่มีหลัก
คนไทยมันมหัศจรรย์จริงนะที่คุยกันเนี่ยนะ คือเนี่ยนี่คือเมื่อ ยี่สิบหก
สารพัด
ปีที่แล้ว
ใช่
ถูกไหมฮะ
แล้วยังเหมือนไหมปัจจุบัน
มันก็ส่วนหนึ่งยังเหมือนแต่ส่วนหนึ่งก็เปลี่ยนแปลงไป
อะไรที่เหมือน
อ่าตัวอย่างเช่นที่มันยังเหมือนก็คืออย่างเงี้ยเรายังเที่ยวไอ้เรื่องโสเภณีทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
โสเภณีเด็ก
ทั้งเด็กมันตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วตั้งแต่
ยี่สิบหกปีผ่านไป
ก็บวกไปที่ยี่สิบหกปีตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ชราแล้วมั้ง
อาจจะ
อวบแล้วตอนนี้อวบๆขาวๆขายได้แล้ว
ขยับขยับตัวเองขึ้นไปเป็นแม่เล้าแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ถูกไหมครับแล้วก็มีเด็กชุดใหม่ก็มาแทนหรือเปล่ายังไงใช่ไหมฮะ
มันก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
เออมันก็ยังไม่แล้วขอโทษทีนะมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเรื่องโสเภณีเนี่ยถูกไหมฮะแล้วไม่ใช่มีเฉพาะประเทศไทย
ใช่ เมื่อกี้เมื่อกี้อาจารย์ไพนิชบอกว่าเอออาจารย์สุขุมอ่ะรณรงค์เรื่องโสเภณีเด็ก
เออ
ไม่ให้มีนะคะตบคำว่าไม่ให้มีซะหน่อยเออ
ไม่ให้มีเออเออแต่ว่าไปอาจารย์พานิชก็บอกไปที่ไหนก็มีแต่คนถามหาแต่เด็กๆมีเด็กๆไหมใช่ไหม
<laughs> ไม่งั้น เออใช่ อวบๆขาวๆแก่ๆไม่มีบ้างหรือไง
อ๋อไม่ไม่ไม่มีหรอกไปใครก็คือ
ถ้ามีเนี่ย
<laughs> สู้สาไปหาแล้วจะไปหาไปทำไมเล่าผมก็ต้องหาให้มัน
พี่ว่า ให้มันพริ้งพรายหน่อย
เออ ทีนี้ที่น่าสนใจคือตรงนี้ตรงที่อาจารย์สุขุมพูดไง ที่ผมชอบก็คือว่าเอ๊ะวันนี้ที่มาแซววาทีกันเนี่ยเอาพวกแม่ไม้ทั้งสามคนมาทำไมนะเอามา
ยี่สิบหกปีที่แล้ว
เออเอามาแย่งกันอยู่ในงานเนี่ยนะ
ไม่อยู่
นะ
บัดนี้ก็ยังไม่อยู่
เหรอ
ฮะยังไม่อยู่นะไม่ใช่ยังไม่อยู่ไม่อยู่คนเดียวคืออาจารย์ผานิช
เออสามไม้ตอนนั้นก็มีใครบ้างอ่ะ
อาจารย์พยาว
อาจารย์พยาวก็ไม่เอาโทษทีอันนั้นไม่เพราะว่าสามีตาย
อาจารย์ผานิช ใช่
อาจารย์ผานิชนี่ก็เพราะว่าสามีทิ้ง
เลิกกับสามีเออ
ทิ้งสามีเออ แล้วก็อีกไม้หนึ่งก็ดำเนินรายการอยู่เนี่ยนะใช่ไหม
จนไม่มีสามี
เออเนี่ยสามไม้ก็ต้องสู้กันถูกไหม
หาสามีไม่ได้ เออ
อันนี้มันที่น่าสนใจคือพูดแล้วบางคนก็อาจจะงงนิดหน่อยไอ้เรื่องสนุกสนึกอะไรเนี่ยนะ
เออ ไอ้แต้มสนุกอ่ะลูกดำอ่ะ
เออ ในเดี๋ยวในในงาน
อาจารย์พยาวอ่ะใส่ดำขาวนะ
เออถูกต้องก็พยายามพูดไงพี่แอใส่ชุดสีอะไรในนั้นอะ
ในนั้นพี่ใส่ชุดลายเพชรประดับพลอยหลายสีมากชมพูก็มีขาวก็มี
เออ คือหลายคนก็จะงงเพราะว่าไอ้สนุกนี่มันอย่างนี้นะฮะบางท่านอาจจะไม่ได้ตามเพราะบางทีไม่รู้ว่าเรื่องสนุกสนุกคือการได้แต้ม
ค่ะ ไอ้นี่นะเล่นอย่างนี้
อ่าเล่นสนุกเกอร์สนุกเกอร์ก็คือยิง
แล้วที่เราเรียกกันบิลเลียดได้ไหม
ไม่ใช่คนละคนละเลือกกันอ่าสนุกนี่จะสิบห้าแดงหรือบางทีก็เหลือหกแดงก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
คนละอันอ๋อโอเค อ่าฮะ
คือว่ามีลูกขาวนี่เป็นตัวยิงนะฮะ
ลูกขาวลูกดำและลูกสี
อ่า อ่าแต่ว่ามันต้องเริ่มจากแดงก่อนคือหมายความว่าคุณจะเก็บสีได้ว่าคุณต้องยิงแดงลงหลุมก่อน
อ่าฮะ ซะก่อน
อ่าพอลงหลุมปั๊บจากนั้นก็เลือกเก็บสีแล้วคำว่าเก็บสีคือแต่ละลูกเนี่ยสีคะแนนมันไม่เท่ากัน
จ้ะ
คะแนนมากสุดเลยก็คือสีดำ
อือหือ
ถ้าเก็บดำได้ปั๊บนี่นะก็ได้เจ็ดคะแนน
แต่ละลูกเนี่ยมีลูกเดียวนะแต่ละสีมีลูกเดียว
อ่ามีลูกเดียวอ่าแต่ว่าพอเก็บแล้วก็เอาขึ้นมาคืออย่างเดิมอีกนะเพื่อจะยิงแดงแล้วก็เก็บใหม่อีกอาจจะมีชมพูนี่หกคะแนน
ใช่เก็บใหม่เออ อ่าฮะ
สีน้ำเงินนี่ห้าคะแนนถูกไล่ไปเนี่ยนะฮะ
ขาวขาวเป็นตัวยิง
ขาวไปตัวยิงไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะ
อือฮึ
ไอ้แดงนี่หนึ่งคะแนนเป็นตัวเริ่มต้นก่อน
อืม
ทีนี้มันอย่างนี้ไงที่บางคนบอกว่า <laughs> ฉันนี่เป็นลูกดำอ่ะคือแต่งแรงชุดดำเพราะนั้นคนก็อยากจะยิงฉันนะเพราะฉันได้เจ็ดคะแนน
อ่า อ่า อยากจะยิงดำตั้งเจ็ดแต้ม
โอ้
ใช่ปะ
เออทำไมไม่ได้เจ็ดแต้มได้เจ็ดแต้มไง
ดำนี่จะแต้มจริงเหรอโอ้ตายละเพิ่งรู้
แต่จริงๆขอโทษทีเขาอาจจะพูดไปเล่นๆอย่างนั้นเองเพราะว่าผู้ชายไม่ได้คิดถึงการทำแต้มหรอก
อ้าว
ใช่ไหม
เหรอ
เออบางทีเราเอาลูกแดงก็ได้
ลูกไหนก็ได้ที่ผ่านๆมา
เออขอให้ได้ยิงได้เดี๋ยวเราก็โอเคแล้วล่ะถูกไหมครับ
<laughs> ลูกลูกไปเดี๋ยวไม่มีหางก็ได้แล้วใช่ไหมสีอะไรก็ได้อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้น เพราะไอ้เจ็ดแต้มบางทีราคามันแพงเกินไปสมมติอะไรจะได้แล้วบางทีเราก็ไม่ได้เราไม่ได้สนใจแล้วเท่าไหร่นะ
อาจารย์ แม่พูดอย่างคนมีประสบการณ์
ไม่ใช่นี่เราก็
อ่านหนังสือมา
คือวันนี้สนุกสนุกไง
จ้า
จะมาเป็นการพูดเล่น
เป็นความรู้หน่อยเรื่องสนุกเล่นสนุกเกอร์เออโอเค
เออ เออใช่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 
เข้าใจ พอจะเข้าใจตรงกันละ
เออ
นี่เดี๋ยวมีต่ออีก
เออ
ภาคสองยังไม่จบนะคะเมื่อกี้แซววาทีชุดใหญ่มา
อืม
ต้องมีตอนต่อไปภาคสองค่ะ